Chef on Train
ดีไหมคะ
จัดจ้านเข้มข้นมากเลยครับ
ดีครับ ถ้าเกิดแบบจะพูดว่าแซ่บมากภาษาเหนืออะไรแบบ
แซ่บมาก
จัดจ้านอร่อยเหลือเกินอะไรแบบ
แซ่บอีหลี
ลำขนาดเลยเจ้าลำขนาด
อ๋อ
อันนี้เป็นแบบว่าหวานหวานเจียงใหม่
อ่า
ถ้าเป็นแบบว่าผู้ชายก็จะว่าโห
ถ้า
ลำบ่เฮ้ยแหม
อ่า
เอาลองดูลองดูเอาน้องทีมลองดูอร่อยมาก โหต้องมีโหก่อน
โห
เออโห
โหอะไรนะครับโห
โหลำบ่เฮ้ย
อ่า
ไป
โหลำเบย
ลำเลยลำเลยลำเลยเออ
เอาเป็นแบบ slow motion ของแต่ละคน แบบยกถ้วยแล้วกินอ่านเป็นตัวอย่างหนึ่งสองสาม
เริ่ม อร่อย กินแบบสาวเหนือ เออเหงื่อไหลไทยย้อย <laughs>
อันนี้คือ slow ให้กล้องเลยไม่ต้องไปทำ
Chef on Train 2 ทุ่มตรงในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Chef on Train